ผู้ชมครับผมธนากรโพธิกำชัยนะครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดตากหรือเกษตรที่สูงจังหวัดตากครับ
ครับผม วันนี้พามาที่สวนนี้เลยนะครับ
นี่นะฮะคุณเรวัตนะฮะคนนี้นะฮะ
สวัสดีครับผมนายเรวัตโต
ครับ
อันนี้ก็คือผอ.โหน่งนะฮะ
เลี้ยงนะครับ
ครับ
อ้าวปลูกอะโวคาโดนานยังครับ
7 ปีแล้วครับ เข้าปี 7แล้วครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงมั่ง
ก็
สถานการณ์
สถานการณ์ ดีครับราคาแล้วก็ผลผลิตก็ดก ดกมากครับ
โอ้ดก
สายพันธุ์บัคคาเนีย
ดกจริงๆครับดกมาก
กี่ไร่คะของที่นี่
ประมาณ60 ไร่ครับ
60ไร่อายุของต้นอะโวคาโดส่วนใหญ่อายุกี่ปีคะ
ครับ 7 ปีครับ
ค่ะ7 ปีพันธุ์ที่ปลูกมีอะไรบ้างคะ
มีบัคคาเนีย บูธ7 แฮทครับแล้วก็ปีเตอร์สันนิดหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยอดีตก็เป็นแปลงกุหลาบเหมือนกันใช่ไหม
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นกล้วยครับ
อ๋อ
แต่กุหลาบจะอยู่อีกโซนหนึ่ง
อ๋อนี่คือพริกสวนกล้วยมาปลูกอะโวคาโด
ครับ ครับ
ปลูกร่วมกันปลูกร่วมกัน
ปลูกร่วมกันปลูกแซมกันไปครับ
อืม รายได้เป็นยังไงฮะ
อะโวคาโด
ถ้าเทียบ ครับถ้าเทียบกับพืชอื่นๆที่เราปลูกมานะ
คือ เป็นรายได้รายปีนะครับ อะโวคาโดนะครับ
อืม
เราก็ คือปีที่ผ่านมาราคา ก็ดีครับผลผลิตก็ เยอะ
เยอะนี่เท่าไหร่60ไร่เนี่ยได้กี่ตันเนี่ย
ผม ไม่ได้จดไว้เลยสัก
คร่าวๆ
น่าจะเป็น100 ตันได้มั้งครับ
เป็น100 ตันโอ้โห
อืม
100 ตันนี่ปีที่แล้วราคายังไงฮะกิโลเท่าไหร่
ส่งกิโลละ27 บาทถึง35 บาท
ค่ะ
อืม
ตามราคาหน้าตลาดนะครับตามราคาพ่อค้ามารับซื้อนะครับ
อืม ค่ะ
จริงๆอะโวคาโดนี่ราคาเท่าไหร่ที่เกษตรกรอยู่ได้
อยู่ได้เลย ไม่ต่ำกว่า20 บาทก็อยู่ได้ครับ
พันธุ์ที่ได้รับการตอบรับดีนี่จะมีพันธุ์จะเป็นพันธุ์ไหนคะที่แบบดีที่สุดแล้วขายได้ราคา
ก็มีบัคคาเนียนี่แหละครับบูธนี่แหละครับบัคคาเนียบูธ7นี่แหละครับคือเราต้องเน้น
ค่ะ
เก็บให้แก่หน่อยนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าจะชอบจะถามจะตามอะครับ
ค่ะ
ลูกค้าจะติดตาม
ค่ะ
ครับ
ดูแลยากไหมอะโวคาโดถ้าเทียบกับทุเรียนเนี่ยอันไหนดูแลกันยากกว่ากัน
เทียบกับทุเรียนอะโวคาโดง่ายกว่าครับ
อืม
อืม
ง่ายกว่าครับอะโวคาโดก็มาดูเป็นระยะระยะนะครับ
อืม
เป็นช่วง
แต่โรคที่อะโวคาโดจะเจอคือโรคอะไร
ๆโรคที่ก็แอนแทรคโนสไฟทอปเทอ
พันธุ์อะไรฮะ
ของอะโวคาโดพบพระเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับเราทำการพัฒนาเนี่ยคือส่วนแรกเนี่ยเป็นพันธุ์การค้ามาตรฐานนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 สายพันธุ์ก็มีทั้งพันธุ์เบาพันธุ์กลางพันธุ์หนักพันธุ์เบาก็คือพวกปีเตอร์สันพวกลูเฮิลเนี่ยประมาณพฤษภาจะเริ่มออกละพันธุ์เบานะพันธุ์กลางอย่างบูธเจ็ดบัคคาเนียอย่างที่เราเห็นนะครับท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนี่คือบัคคาเนียก็จะออกไล่ลงมาพอไปถึงพันธุ์หนักอย่างพวกแฮสพวกพิงเกอร์ตันหรือว่าปากช่อง28เนี่ยจะลากข้ามปีไปถึงกุมภาของปีถัดไปแล้วพอ
อืม
อืม
ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ตรงนั้นจะเป็นของพันธุ์พื้นบ้านที่เราทำการคัดการพัฒนากันเนี่ยมาตอบโจทย์ความต้องการของตลาดในช่วงนี้
อืม ครับ เป็นพืชเมืองพันธุ์ดี
เป็นพื้นเมืองที่ออกในช่วงที่
อืม
พันธุ์ดีไม่มีผลผลิต
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเกษตรกรที่นี่ก็จะขายได้ราคาดีนะครับ
อืม
ครับอย่างยกตัวอย่างของสวนของไร่มาลัยทองของคุณเลวัฒน์เนี่ยเขาก็มีพันธุ์การค้า ที่ปลูกอยู่ทั่วไปแล้วนอกเหนือไปจากนั้นเขายังมีพันธุ์พื้นบ้านของเขาเป็นตัวดังของไร่เลยก็คือพันธุ์มาลัยทอง ผลผลิตต่อต้นสูงครับ แล้วก็รสชาติโอเคครับรสชาติดีถูกปากคนไทยกินง่ายที่สำคัญก็คือผ่าออกมาแล้วสีเนื้อสวยครับสีเหลืองทองนะครับ
ค่ะ อืม